สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกับลุงหวด ชาแนล ที่แก่งบางระจันอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้ก็คึกคักตอนบ่ายๆฮะ ครับผมเด็กน้อยก็เล่นน้ำกันฮะสนุกครับผม มาเที่ยวแก่งบางระจันนะครับ วันนี้อากาศดีฮะ เด็กน้อยกำลังเล่นน้ำเต็มเลย เอฟ ซี วันนี้ร้อนครับผม สวัสดีครับเด็กๆครับผม สวัสดีนะครับ เจอกับลุงหวด ชาแนล ครับผม เจอกับลุงหวด ชาแนล ที่แก่งบางระจันอีกหนึ่งวันครับวันนี้ฮะ วันนี้ไม่ค่อยมีแขกครับ เอฟ ซี บรรยากาศฮะเด็กๆเล่นน้ำน่ารักมากครับ เอฟ ซี ที่แก่งบางระจันนี้นะฮะ บรรยากาศนี้ เอฟ ซี ผม น้องๆเล่นน้ำครับ เอฟ ซี ลุงว่าครับผมหนาวไหมครับหนาวไหม หนาวเนาะ วันนี้มันร้อนไม่หนาวเท่าไหร่หรอก ต้นตะเคียนต้นนี้ใหญ่นะ เอฟ ซี ตกสี่ร้อยปีครับผม บรรยากาศให้ดูบรรยากาศเด็กน้อยเล่นน้ำฮะ เด็กมันจะโดดน้ำครับ เอฟ ซี ไปแล้วครับไปแล้วโดดไปแล้ว ครับฝากไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด ชาแนล ครับผม ขอบคุณมากฮะทำไปเรื่อยๆครับผม <laughs> กดกล้องเกือบไม่ทันได้หน่อยนึง กล้องเกือบไม่ทันน้องก็โดดฮะเอาไปลูกไป เอาไปปั๊บปั๊บบอม ไปแล้วครับ ไปแล้ว บรรยากาศแก่งบางระจันวันนี้นะฮะ บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศนี้นะ เอฟ ซี ก็เงียบฮะ ขอบพระคุณครับ เอฟ ซี ที่กดติดตามลุงหวด ชาแนล ฮะ ครับคลิปนี้ฝากแล้วก็แชร์ไว้ที่ตรงต้นตะเคียนนะฮะ ครับผมสวัสดีครับ